ด่วนพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากตั้งรับฝนแรงต่อเนื่องห้าวันรวด ฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คลิปนี้ยังคงต้องติดตามลักษณะอากาศบริเวณประเทศไทยที่ยังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองกับมีฝนตกหนักถึงหนักมากกระจายตัวเกิดขึ้นได้ในทุกภาคซึ่งในวันนี้คาดว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่และยังมีฝนตกต่อเนื่องไปอีก ห้า วันรวด คาดว่าจะส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก จึงขอแจ้งเตือนไปยังจังหวัดและอำเภอที่ต้องเตรียมตัวรับมือ เฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากรวมถึงดินโคลนถล่ม ว่าจะเป็นในบริเวณพื้นที่ใดจังหวัดใดและอำเภอใดบ้าง ลักษณะอากาศตั้งแต่วันนี้ต่อเนื่องไปจนถึงต้นเดือนสิงหาคม จะเป็นไปในทิศทางใด ไปติดตามรับชมรับฟังรายละเอียดทั้งหมดนี้พร้อมกันได้เลยค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
จากการอัปเดตโมเดลล่าสุดของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ จะเห็นได้ว่าร่องมรสุมยังคงพาดผ่านบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนและอ่าวตังเกีย โดยยังคงมีลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดเสริมเติมความชื้น เข้าปกคลุมบริเวณประเทศไทยของเราด้วยกำลังปานกลาง และมีลมระดับบนที่ ห้าพันห้าร้อย เมตร วันนี้ยังคงพัดเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้นำพามวลอากาศให้ยกตัวกลายเป็นกลุ่มเมฆฝน หลายพื้นที่จึงมีฝนเพิ่มมากขึ้น จะเห็นได้จากโมเดลว่าตั้งแต่ช่วงเช้าเริ่มมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเกิดขึ้น ทั้งในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน และทางด้านทิศตะวันออกของภาค ภาคกลางตอนล่าง ภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตก จากนั้นในช่วงบ่ายจนถึงช่วงเย็น กลุ่มฝนจะเริ่มแผ่กระจายตัวเพิ่มมากขึ้นโดยจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งทั้งในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ จากโมเดลจะเห็นได้ว่าพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นสีฟ้าเข้าปกคลุมนะคะ โดยมีพื้นที่สีเหลืองเข้มและสีแดงบริเวณดังกล่าวหมายถึงพื้นที่ที่มีฝนตกหนัก ส่วนมากกระจายตัวในบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางและภาคตะวันออก จากนั้นเมื่อดูโมเดลต่อเนื่องในช่วงค่ำยังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองต่อเนื่องในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคกลางตอนบน ส่วนพื้นที่อื่นๆจะเริ่มมีฝนลดน้อยลง อาจมีฝนเล็กน้อยบางแห่งได้ในบริเวณภาคตะวันออก และภาคใต้ฝั่งตะวันตก หลังจากนั้นในช่วงดึกของวันนี้ยังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ภาคตะวันออกแถบชายฝั่ง และบริเวณภาคใต้ตอนบน ซึ่งลักษณะดังกล่าวอาจส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก โดยจังหวัดที่ต้องเตรียมตัวและเฝ้าระวัง ได้แก่บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน ที่อำเภอสบเมย และอำเภอแม่สะเรียง จังหวัดตากที่อำเภอท่าสองยาง อำเภอแม่ระมาด อำเภอแม่สอด และอำเภอพบพระ จังหวัดพิษณุโลกที่อำเภอนครไทย จังหวัดกาญจนบุรีที่อำเภอสังขละบุรีและอำเภอทองผาภูมิ จังหวัดนครนายกที่อำเภอเมือง และอำเภอปากพลี จังหวัดจันทบุรีที่อำเภอเมือง อำเภอขลุง อำเภอมะขาม อำเภอแหลมสิงห์ และอำเภอเขาคิชกูฏ จังหวัดตราดที่อำเภอเมือง อำเภอคลองใหญ่ อำเภอแหลมงอบ และอำเภอเกาะกูด รวมถึงจังหวัดเพชรบุรีที่อำเภอแก่งกระจาน ส่วนพื้นที่เฝ้าระวังระดับน้ำล้นตลิ่ง และน้ำท่วมขัง ได้แก่จังหวัดกาญจนบุรีที่อำเภอเมือง อำเภอไทรโยค อำเภอสังขละบุรี และอำเภอทองผาภูมิ จังหวัดปราจีนบุรีที่อำเภอประจันตคาม จังหวัดจันทบุรีที่อำเภอเมือง อำเภอมะขาม อำเภอขลุง และอำเภอโป่งน้ำร้อน จังหวัดตราดที่อำเภอคลองใหญ่ อำเภอเขาสมิง และอำเภอบ่อไร่ สำหรับพื้นที่เฝ้าระวังดินโคลนถล่ม ได้แก่ บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนที่อำเภอเมือง อำเภอสบเมย และอำเภอแม่สะเรียง จังหวัดเชียงใหม่ที่อำเภออมก๋อย จังหวัดตากที่อำเภอท่าสองยาง อำเภอแม่ระมาด อำเภอแม่สอด อำเภอพบพระ และอำเภออุ้มผาง จังหวัดกาญจนบุรีที่อำเภอสังขละบุรี อำเภอทองผาภูมิ และอำเภอศรีสวัสดิ์ จังหวัดจันทบุรีที่อำเภอมะขาม และอำเภอขลุง จังหวัดตราดที่อำเภอบ่อไร่ อำเภอเขาสมิง และอำเภอเกาะช้าง ขอให้พ่อแม่พี่น้องบริเวณดังกล่าวติดตามสภาพอากาศ เตรียมตัวรับมือ โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่าน พื้นที่ชุมชนเมือง และพื้นที่ที่เคยเกิดน้ำท่วมเป็นประจำ ให้เตรียมขนย้ายข้าวของขึ้นสู่ที่สูง เพื่อเป็นการป้องกันเอาไว้ก่อนนะคะ แต่อย่างไรก็ดี พื้นที่นอกเหนือจากบริเวณดังกล่าวก็มีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนอง กับมีฝนตกหนักบางแห่งได้เช่นกัน ซึ่งลักษณะอากาศรายภาคในวันนี้ บริเวณภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน ลำพูน ลำปาง ตาก อุตรดิตถ์ พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร อำนาจเจริญ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สาม สิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี กาญจนบุรี ราชบุรี ลพบุรี สระบุรี และพระนครศรีอยุธยา อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ภาคตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ แปดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราช อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ แปดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ส่วนคลื่นลมยังคงมีกำลังปานกลาง โดยบริเวณทะเลอันดามันตอนบนและอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ส่วนทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยตอนล่าง มีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือชาวประมง เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง จากนั้นเมื่อดูโมเดลต่อเนื่องในวันที่ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคม ร่องมรสุมที่ยังคงพาดผ่านบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน และอ่าวตังเกีย ส่วนลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ยังคงพัดเสริมเติมความชื้นเข้าปกคลุมบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกและภาคใต้ด้วยกำลังปานกลาง จึงยังคงส่งผลทำให้มีฝนฟ้าคะนองกับมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง แต่ภาพรวมอาจจะมีฝนลดลงเล็กน้อย คาดว่าในช่วงดังกล่าว จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ และมีโอกาสเกิดฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกและภาคใต้ จากนั้นในวันที่หนึ่งสิงหาคมตามโมเดลจะเห็นได้ว่าร่องมรสุมจะเริ่มเคลื่อนตัวออกจากบริเวณประเทศไทยขึ้นไปพาดผ่านบริเวณประเทศเมียนมาและสปป.ลาวตอนบน ส่วนลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยของเรายังคงมีกำลังปานกลางและจะมีลมใต้พัดเสริมขึ้นมาอีกแรงจึงเป็นเหตุทำให้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองอย่างต่อเนื่องโดยคาดว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่ทั้งในบริเวณภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ส่วนบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนลดน้อยลงเหลือประมาณร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่กับจะมีฝนตกหนักกระจายตัวเกิดขึ้นได้ในทุกภาคตามโมเดลจะเห็นได้ว่าฝนตกหนักส่วนมากจะกระจุกตัวในบริเวณภาคเหนือภาคกลางและภาคใต้เป็นส่วนใหญ่ จากนั้นเมื่อดูโมเดลต่อเนื่องในวันที่สองสิงหาคมลมมรสุมที่พัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยของเรายังคงเป็นเหตุปัจจัยสำคัญทำให้มีฝนฟ้าคะนองกับมีฝนตกหนักบางแห่งอย่างต่อเนื่องทั้งในบริเวณภาคเหนือภาคกลางและภาคใต้ส่วนบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออกยังคงเป็นฝนที่ตกกระจายตัวเล็กน้อยถึงปานกลางบางแห่งโดยอิทธิพลของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางจะส่งผลทำให้บริเวณภาคเหนือภาคกลางและภาคใต้ยังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองกับมีฝนตกหนักบางแห่งต่อเนื่องไปจนถึงวันที่หกสิงหาคมเลยทีเดียวส่วนบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออกภาพรวมจะมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเล็กน้อยถึงปานกลางประมาณร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่หกสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เช่นกันจากแนวโน้มลักษณะอากาศตลอดทั้งสิบวันข้างหน้านี้จะเห็นได้ว่าบริเวณประเทศไทยของเราในบางพื้นที่จะมีฝนตกต่อเนื่องแต่บางพื้นที่อาจจะมีฝนลดลงบ้างแต่พื้นที่เสี่ยงภัยโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ลาดเชิงเขาไกลทางน้ำไหลผ่านพื้นที่ราบลุ่มริมแม่น้ำลำคลองพื้นที่ชุมชนเมืองและพื้นที่ที่เคยเกิดน้ำท่วมเป็นประจำยังคงต้องเฝ้าติดตามสถานการณ์ฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสมซึ่งจะส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากซึ่งณขณะนี้ก็มีหลายพื้นที่ที่ยังคงประสบเหตุอุทกภัยโดยยังคงมีฝนตกต่อเนื่องอยู่ทุกๆวันมวลน้ำสะสมจำนวนมากเริ่มไหลบ่าลงสู่ที่ต่ำแอดมินและทีมงานขอเป็นกำลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้องผู้ประสบอุทกภัยทุกๆท่านนะคะขอให้ระดับน้ำและสถานการณ์น้ำกลับเข้าสู่สภาวะปกติโดยไว ในขณะที่หลายพื้นที่ได้รับฝนกันแบบชุ่มฉ่ำขอให้กลุ่มฝนเคลื่อนตัวไปตกในบริเวณที่พ่อแม่พี่น้องรอคอยฝนนะคะสภาพอากาศที่ค่อนข้างเปลี่ยนแปลงและแปรปรวนเช่นนี้ขอให้ทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพเอาไว้ด้วยและแล้วก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของคลิปซึ่งก่อนจะจบคลิปไปขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นกำลังใจให้กันโดยการกดถูกใจ กดแชร์ และอย่าลืมคอมเมนต์มาว่ารับชมจากสถานที่ใด สภาพอากาศในพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน เป็นเช่นไรกันบ้าง แอดมินรออ่านอยู่นะคะ ซึ่งแอดมินต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม และร่วมรับชมคลิปของเรา และพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝนฟ้าอากาศพายุ สวัสดีค่ะ